เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น Timeless นะคะเปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ 12 ราศีนะคะก็คือเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันต่อจากนี้นะคะถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้หรือกด time stamp ใต้ description นะคะก่อนอื่นต้องมีการเกริ่นอย่างเช่นเดิมนะคะว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าฉะนั้นมารับกำลังใจดีๆจากไพ่หรือไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรก็กิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นนะคะสำหรับท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้ากิ่งฟ้าบอกเสมอไม่สามารถเปลี่ยนตัวตนตัวเองได้คือกิ่งฟ้าเป็นคนพูดแบบนี้มาตลอด 10 ปีในการทำคลิป YouTube นะคะฉะนั้นตรงนี้มันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณใน YouTube นะคะกดเข้าไปแล้วก็กดไปตรง playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้ากด speed ให้เร็วขึ้นช้าลงได้หมดเลยแต่ถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ดูต่อเนื่องกันเพลินๆได้เลยนะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีธนูเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายในระยะเวลา 15 วันต่อจากนี้นะคะคือแล้วแต่ไพ่จะบอกบางหัวข้ออาจจะไม่ขึ้นมาอาจจะไม่ได้พูดแต่ถ้าไหนที่ไพ่ต้องการจะบอกกล่าวก็จะบอกทำนายตามนั้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลย Divine Support Spiritual Quest Empowerment Inguz Kaunas Otella Thurisaz King of Cups, Five of Swords, Ace of Pentacles, Four of Pentacles, Ten of Cups, Temperance King of Pentacles Ace of Wands Six of Wands อู้ราศีธนูพลังงานคุณขึ้นสวยนะเนี่ย แต่อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เราต้องมีไพ่คำแนะนำเกือบลืมนะจ๊ะ <laughs> เกือบลืมหลายหลายราศีมาก <laughs> แต่ทำนายทุกราศีนะคะ เราจะต้องมีหนึ่งใบนะคะ เป็นไกด์นิดหนึ่งนะคะอ่ะขออนุญาตอ่านนิดหนึ่งว่าเขาแนะนำว่าอะไร When you feel uninspired, let your purpose remind you why you started นะคะ ช่วงนี้ หรือในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ หรือที่ผ่านมาก็ได้บางคนอาจจะบอกว่ามีหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึก burn out รู้สึกหมดไฟนะคะ หรือขาดแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆ อย่าลืมนึกถึงเป้าหมายที่คุณเคยตั้งเอาไว้นะคะ มันอาจจะทำให้คุณผ่านในช่วงเวลาตรงนี้ไปได้นะคะ ฉะนั้นเลยบอกว่าคนเรามันมีเบื่อบ้างแหละค่ะ มันมีชีวิตขึ้นขึ้นลงลงเป็นปกติของมนุษย์เรานะคะ ฉะนั้นอย่าไปกังวล เดี๋ยวมันก็หายไป เพราะว่ามันเป็นแค่อารมณ์ที่มันเข้ามาเดี๋ยวมันก็ออกไป อารมณ์ชั่ววูบบางทีมันเกิดขึ้นได้นะคะ ในเรื่องของความเบื่ออะไรเงี้ย แต่สุดท้ายอะค่ะกิ่งฟ้าเชื่อว่าเดี๋ยวคุณก็กลับมามีแรงฮึดสู้ในการทำสิ่งต่างๆ บางคนบอกว่าแรงฮึดสู้คือเงินค่ะ เงินค่ะแค่นั้นเลย เพราะว่าช่วงนี้คุณจะมีinspiration เกี่ยวกับเรื่องเงินดีมากๆ เงินเงินเงินทั้งนั้นเลย การเก็บเงิน การหาเงิน การเอาเงินไปลงทุนทำอะไร หรือว่าการที่จะทำอะไรที่แบบต่อยอดในเรื่องเงิน ไม่ใช่แบบเอาทิ้งไว้แต่ธนาคาร เหมือนเราเอามาต่อยอดทำอะไรบางอย่างทำได้นะคะ ขอให้คุณวางแผนดีๆเท่านั้นเอง ช่วงนี้วาจาของคุณจะศักดิ์สิทธิ์และรวมถึงช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องที่คุณต้องพิสูจน์ มีเรื่องที่เราเองอาจจะต้องแบบว่าเหมือนบางคนบอกว่าพิสูจน์เนี่ยสามารถเป็นคำว่าเหมือนการทดลองงาน การดูลาดเลาในการทำงาน ลาดเลาธุรกิจต่างๆ หรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าอยู่ในช่วงของการแสวงหาการพิสูจน์อะไรบางอย่างในชีวิตก็เป็นได้นะคะ แต่เดี๋ยวมันก็สำเร็จเดี๋ยวมันก็ดีนะคะ ถ้าเราหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ กิ่งฟ้าเชื่อว่า divine คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ support เราแน่นอนนะคะ ทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมดค่ะ แต่ไม่มีใครวิเศษกว่าใคร แค่จะบอกเฉยๆว่าถ้าใครปฏิบัติดีอะค่ะ หรือตั้งใจเพียรพยายาม กิ่งฟ้าเชื่อว่าความสำเร็จ หรือว่าสิ่งดีๆ หรือคนดีๆ หรือผู้ใหญ่จะค่อนข้างเมตตาคุณดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไพ่ขึ้นว่าเป็นการจบลงและเริ่มต้นสิ่งใหม่ เหมือนคุณอาจจะมีสิ่งเดิมสิ่งเก่ากลับมาก็ได้ หรือเป็นการจบลงจากบางสิ่งบางอย่าง และเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยแล้ว อย่างเช่นสมมุติว่าเราจะไปเริ่มงานที่ใหม่ เราจะมีพรสวรรค์ความสามารถเดิม คือสมมติอาชีพหลักที่คุณทำอยู่แล้ว คุณเองอาจจะเก่งพวก import export ที่ใหม่ที่คุณไปทำเป็นบริษัทใหม่นะ บรรยากาศใหม่ๆ แต่คุณอาจจะได้ตำแหน่งเพิ่ม แล้วก็ทำงานอาจจะต้องเกี่ยวโคแนวๆ เกี่ยวกับพวก import export คือหลีกเลี่ยงความเป็นตัวตนและพรสวรรค์และความสามารถของตัวเองไม่ได้นะคะ คือมันเหมือนจะติดตัวไปบางสิ่งบางอย่างความรู้ คิดว่าเราไม่ได้หรอกเราได้แน่นอน มันเหมือนได้ความรู้ได้ประสบการณ์ต่างๆ เอามาต่อยอดในสิ่งใหม่ๆ ที่เรากำลังจะไปทำได้แน่นอนนะคะ แล้วช่วงนี้ถ้าสังเกตคือคุณเองจะพบแสงสว่างในชีวิต หรือว่าคุณเองกำลังหาอีกสิ่งหนึ่งที่จะเข้ามาในชีวิต คือคาวนาสขึ้นมามันเหมือนแบบมีคบเพลิงที่ติดอันนึงอีกอันนึงมันยังไม่ติดอ่ะ มันแปลว่าอะไร คุณต้องหาไฟมาเติมเห็นไหมต้องเติมไฟเหมือนที่ไพ่บอกว่าเหมือนคุณกำลังหมดไฟอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยหา inspiration หาแรงบันดาลใจมาเติมไฟเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นแบบช่วงดวงของคุณกำลังเปลี่ยนอะเปลี่ยนไปในทางที่ดีด้วยนะจากร้ายกลับกลายเป็นดีนะคะอ๋ออีกคำเตือนหนึ่งอย่างคือคุณอย่าอีโก้สูงอย่าคิดว่าตัวเองเก่งและเด่นกว่าคนอื่นนะคะมันจะเป็นปัญหาแน่นอนถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเฮ้ยเราไม่สามารถที่จะแบบมีใครมาว่ามาตักเตือนเราได้หรือมาพูดอะไรเราได้เลยนั่นคือปัญหาแล้วนะ ฉะนั้นอย่าอีโก้สูงต้องทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วคอยเรียนรู้ค่าที่จะปรับเปลี่ยนอย่าทำอะไรที่แบบซ้ำๆเดิมๆบางทีแบบเหมือนต้องตามทันโลกนิดนึงมันอาจจะเหนื่อยเนาะกิ่งฟ้าเข้าใจกิ่งฟ้าก็แบบตามไม่ทันหรอกค่ะแต่บางสิ่งบางอย่างมันต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมความสามารถหรือว่าปรับเปลี่ยนในเรื่องสถานการณ์ต่างๆด้วยเพื่อให้เอาตัวเองรอดให้ได้แค่นั้นนะคะประมาณนี้นะในเรื่องวิชาความรู้สติปัญญาการเรียนการศึกษาเด่นมากเป็นพิเศษนะคะช่วงนี้คุณฝ่าฟันหรืออะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาจะขจัดสิ้นมันเหมือนกับว่าคุณแก้ไขได้เห็นไหมถ้าสังเกตผู้ชายคนนี้จับงูเลยอะจับเลยอะมันเหมือนแบบคือ ขนาดงูที่ดุร้ายเขายังจับได้อยู่หมัดมันแปลว่าเหมือนประหนึ่งว่าแบบอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่แบบเป็นเคราะห์ร้ายคุณสามารถ handle มันได้สามารถที่จะ รับมือกับมันได้เนี่ยดีราศีธนูดวงของคุณดีนะเอาจริงแต่อย่าหลงระเริงกับคำทำนายที่มันดีนะเราเองก็อย่าลืมเดินหน้าต่อไปด้วยแล้วไพ่ขึ้นว่าความสำเร็จอะหรือโอกาสใหม่ๆมันเข้ามาความสำเร็จของคุณนะมันอาจจะเกิดจากต้องลงมือทำประสบการณ์ต่างๆเดี๋ยวมันก็จะมีเข้ามาเหมือนค่อยๆสำเร็จค่อยๆดีขึ้นและดวงของคุณมีการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการไม่อยู่ติดกับที่การเดินทางไปทำงานไปท่องเที่ยวหรือว่าไปเรียนได้หมดเลยนะคะช่วงนี้ชีพจรรองเท้าแล้วดีช่วงนี้เป็นช่วงของการเก็บเงินการหาเงินเก็บเงินหาเงินเก็บเงิน ลดมากแม่แล้วก็ช่วงนี้บางคนอาจจะแปลว่า แหล่งที่คุณจะเติมพลังงานได้ดีคือแหล่งที่บ้านที่พักอาศัยนะคะเพราะว่าช่วงนี้จริงๆคำว่าปลอดภัยหรือว่ารู้สึกปลอดภัยมากๆกับบางสิ่งบางอย่างหรือทำให้เราแบบ เหมือน social detox หรือว่าในแต่ละวันเราอาจจะเจอความ toxic มาทำให้เรารู้สึกมีความสุขคือการอยู่บ้านหรืออยู่กับคนที่เราไว้ใจอยู่กับคนรักอยู่กับสรรพสัตว์เลี้ยงก็ยังได้เลยมันทำให้เราเองเหมือนได้กลับมา heal จิตใจกลับมา ฟื้นพลังงานที่ดีหรือว่าบางคนบอกว่าอยากไปท่องเที่ยวไปอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะคะพ่อแก่หมายถึงว่าผู้ใหญ่คอยเมตตาคอยอุปถัมภ์ค้ำชูหมั่นสวดมนต์ทำสมาธิโดยเฉพาะการนั่งสมาธิวันละ 4-5 นาทีจะดีสำหรับราศีธนูมากๆและการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใต้ YouTube อยู่แล้วนะคะแล้วก็สวดพระคาถาเงินล้านสัก 9-30 จบทุกวันแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยจะยิ่งดีจะทำให้ผู้ใหญ่หรือสิ่งดีๆหรือพลังงานศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะคอยปกปักรักษาคุณอยู่แล้วนะคะการเพ่งพินิจช่วงนี้คุณจะทำอะไรก็เหมือนการวางแผนนะการไต่ตองดีๆจะคบกับใครจะดูใจกับใครคิดให้มันดีๆแต่ช่วงนี้ถามว่า ถ้าคนโสดดวงมันเหมือนมันขึ้นไปเกี่ยวกับเรื่องงานเงินมากกว่ารักมันอาจจะไม่เข้ามาแต่มันอาจจะมองในเชิงความรักในเชิงเพื่อนมิตรภาพครอบครัวมากกว่าแต่ถ้าใครที่มีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้จะรักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นหรืออาจจะมีบุตรมีลูกมาเติมเต็มก็ได้นะคะหรือสรรพสัตว์เลี้ยงก็ยังได้เลยดวงของคุณกำลังหลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีจริงๆเนี่ยไพ่ขึ้นการแก้อาถรรพ์การหลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายและสิ่งที่มันไม่ดีการทำบุญทำทานนะคะหรือทานบารมีจงทำเอาไว้เถิดทั้งคนแล้วก็สรรพสัตว์ช้างหมาแมวคนยากไร้นะคะเป็นของกินของบริโภคเข้าของเครื่องใช้หรือแม้กระทั่งของมือสองอย่างเช่นเสื้อผ้าสภาพดีสภาพนางฟ้าเอาไปบริจาคก็ได้แม้กระทั่งแบบว่าหนังสือเรียนต่างๆเอาไปบริจาคให้กับผู้อื่นก็ยังได้เลยนะคะผู้มีอำนาจอยู่ดวงวิญญาณก็คือเป็นพญายมราชนะคะ ถ้าเราก็ทำความดีสิ่งดีๆปกปักถ้าทำไม่ดีพญายมราชตัดสินความแน่นอนนะคะทำดีดีทำชั่วได้ชั่วคุณมีพลังอำนาจมีบารมีอยู่ในตัวของคุณเองจงใช้ไปในทางที่ถูกต้องและถ้าสังเกตเด็กผู้ชายคนนี้สามารถ control เสือที่ดุร้าย2ตัวได้มันแปลว่าอะไรคะคุณสามารถ control สถานการณ์ต่างๆได้ดีหรือโอกาสมันอยู่ในกำมือของคุณอำนาจมันอยู่ในมือของคุณใช้ไปในทางที่ถูกต้องให้ได้ใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับชาวราศีธนูดวงของคุณโดดเด่นมากๆเอาจริงนะเดี๋ยวกิ่งฟ้าจะย้ายมาอีกราศีคือราศีนี้นะคะ <laughs> เราเล่นนะคะคือพลังงานมันขึ้นดีไงแต่ก็ไม่อยากให้คุณหลงระเริงมันมีคำเตือนอยู่บ้างทุกราศีมันมีคำเตือนอยู่แล้วแหละแต่อันเนี้ยราศีของคุณเนี่ยมันเป็นราศีที่มันเป็นดวงที่เขาเรียกว่า กำลังหลุดพ้นอะฟาดเคราะห์จริงๆแล้วเจอสิ่งดีๆแล้วดวงของคุณเด่นมากโดดเด่นหรือมีชื่อเสียงหรือมีคนรักคนเมตตาคุณดีแต่ความโดดเด่นบางทีมันก็อาจจะมีคนอิจฉาริษยาสกัดดาวรุ่งเราแต่ถ้าเรามาด้วยความสามารถเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องไปกลัวนะคะบางทีคนเราอะค่ะยิ่งมีชื่อเสียงยิ่งมีคนรู้จักบางทีมันอาจจะไม่มีความสงบก็ได้แต่คุณอาจจะมีเงินมีงานแล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตมันทุกอย่างค่ะมันไม่มีอะไร perfect มันได้อย่างเสียอย่างมันเหมือนแลกกันไปนะคะประมาณนั้นนะคะฉะนั้นมองให้เป็นแง่ที่ดีเพราะช่วงนี้ของคุณเด่นจริงๆจ้ะดวงเด่นนะคะเด่นตะง่ามากๆเลยจ้ะดูมีออร่าดูมีสง่าราศีเลยทีเดียวนะคะถ้าใครคิดจะไปปฏิบัติธรรมหรือคิดจะไปแบบเขาเรียกว่าเที่ยวอ่ะแนะนำพวกการเที่ยวหรือปฏิบัติธรรมในธรรมชาติหรือป่าอะไรพวกเนี้ยป่าก็ดูดีนิดนึงแล้วกันนะคะแบบออกเน้นธรรมชาติแล้วกันต้องบอกแบบนี้แล้วกันเอาที่ที่สงบสงบอะค่ะ นะคะบางคนบอกว่าสงบมากไปคือแบบที่แบบไปดูแบบเขาเรียกว่า เพ่งพินิจกับอะไรบางอย่างที่เรากลัวหรือเปล่าไม่ใช่ขนาดนั้นบางคนบอกว่าอันนี้คือกิ่งฟ้าจำไม่ได้ว่าเรียกอะไรนะบางคนมีนะคะที่แบบไปนั่งสมาธิเพ่งพินิจกับ เขาเรียกว่า ศพอะไรเงี้ยต้องขอโทษที่พูดอย่างนี้นะ ก็มีนะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยถ้าทำได้ แต่ไม่ต้องถึงขั้นนั้น ไพ่ขึ้นธรรมชาติเนี่ยมันหมายถึงว่าอะไรเป็นการแบบว่านั่งสมาธิวันละ 5 นาทีที่บ้านก็ได้ แต่เป็นการท่องเที่ยวอยู่กับธรรมชาติทะเลป่าไม้อะไรพวกนี้ ก็ดีสำหรับตัวเราหาเวลาแบบพักผ่อนบ้างเดินสวนสาธารณะก็ได้ เพราะช่วงนี้พลังงานของคุณธรรมชาติจะบำบัดได้ดี หรือฟังเพลงปรับสมาธิก็ได้ เปิดเสียงธรรมชาติ กิ่งฟ้าชอบฟังมาก เพลงบรรเลงเสียงน้ำตกเสียงน้ำไหล เวลาเหมือนเราไปสปา เนี่ยพิมพ์ใน YouTube เลย relax music นะคะ meditation music meditation song อะไรอย่างเงี้ยมันมีหลากหลายเพลงมากเป็นโหพันๆหมื่นๆแสนๆล้านคลิปอะไปฟังเลยหาฟังเถอะนะคะ มันทำให้จิตเราสงบนะคะอ่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะ แล้วก็มีสติทุกย่างก้าวในชีวิต อะไรที่เป็นคำเตือนก็ขอให้เก็บเป็นคำเตือน ระวังตัวเองเอาไว้แค่นั้นเองไม่ต้องไปกลัว แต่ถ้าอะไรที่ดีอยู่แล้วห้ามหลงระเริงกับมันแค่นั้นนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ถ้าท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเอง ขอบคุณมากที่สนับสนุนการหรือเพจกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok และ IG ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะ บ๊ายบาย
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ